โอ้ยเปิดมาเจอดากงัวนะซะเลยงัวตัวมันเสียนะผู้ ผูกอยู่ผู้พี่น้องเอ้ยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนพี่น้องจ้า
สำบายดีพี่น้อง
พบพ่อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้วันหยังวันอังคารบ่
มันทานเบิดมื้อ
วันอังคารเบิดมื้อ พอที่แท็กกำลังอัน พันเอาไม้สังไผ่สิไป ตอกใส่ข้างบนข้างล่างลักพี่น้องแล้วก็สิไป เอาตะข่ายมา แปะใส่พี่น้องจ้า เพราะว่าบ่ใส่น้ำมักจับพี่น้อง สิใส่ตะข่ายให้มันหู้น้อยๆบ่ให้มันล้มตัวแบะซั่นซะพี่น้องเพราะว่าน้ำมักจับนะมัน มันล้มตัวแบะเนาะคันสิเฮ็ดถี่ๆก็คือว่าแหละ มันก็ใส่งบประมาณหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> ใช่แต่มีไม้ตัวเองพี่น้อง
ปลูกกับมือนี่นี่
จะปลูกจักปีเกาะ
สี่สิบ
สี่ปี
สามสิบสี่สิบ
คือว่าแต่หังหึงแหละ เพิ่นปลูกกล้วยกะเฮาบ่ได้อยู่พี่น้องเฮาบ่เป็นอันนั้นซ้ำ ปลูกกล้วยแล้วก็ต้นแป้งนัวหลายต้นอยู่ได้พี่น้องพู้นนะพู้ ทางนั้นก็สิเป็นหัวข่า แล้วก็ต้นกล้วยอีกเนาะแล้วก็หัวเสียงไข่ แล้วก็
ทางงูมันสอง
<coughs> ยังสิมีต้นไม้ต้นหยังอีกก็รอติดตามตอนต่อไปพี่น้องสิมีต้นหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ หลายสิบต้นอยู่ได้พี่น้อง อ่าปลูกก็คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเราต้องใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้ำนะ สิได้รดเองก่อน เพราะว่ามัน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  มันยังบ่ทันอัน ค้นคว้าหาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่เป็นห่วง อ่างัวเสียเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะพูนผูกอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย บักเทิกแดง โอ้สามเทิก สามเทิกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดผู้ตัวแดงๆนะพี่น้อง ผู้ผู้ผู้เห็นแต่ดากมัน <laughs> เฮ้ย คลองก็คลองอยู่กลางพี่ภาษาผู้เนาะพี่น้อง บ่ไปแล้วอยู่หกผู้ บอกเขาเจ้าฟังคนผู้ อันนี้ก็ หัวข่าเพิ่นก็สิปลูกไว้หอบ หอบน้องเนาะยามแลงสิหดคู่มือพี่น้องเอ้ย นี่ ให้ได้หน่อมันก็ผุไปแหวะอยู่ อยู่นี่ก็มีอีกได้พี่น้อง ปลูกไว้หลายๆตัวได้ตายแล้วก็ตายเนาะพี่น้อง ตัวได้ยั่งแล้วก็เอา เพราะว่าน้ำก็คือว่าแหละเฮาสิ ต่อสายยางมาหดเอาเนาะพี่น้องเครื่องปลูกกะหดถาน้ำ หดถาน้ำบาดาลใหญ่ จากยามใดแหละพี่น้องสิได้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจทุกๆคำติชมพี่น้องเอ้ย บ่ไปซะดอกมื้อนี้เบิ่งคักแล้วสิมากินใบไผ่อยู่นี่แหละ ใส่ตะนางไว้ สิใส่ตะนางด้านเดียวพี่น้องตะนางเล็ก ก็หันสิใส่ยางพี่น้องเพราะว่ามันเล็กมันแพงพี่น้องเอ้ย งบประมาณก็ได้ ตะนางยางก็สิบ่แพงแล้วก็มันก็ได้หลายกว่ากันอีก อ้อมตั้งแต่หนทางพู้นแหละพี่น้อง แต่หนทางด้านพูนแล้วก็ด้านพูน บ่ให้แบะเขาได้เนาะพี่น้อง <coughs> บ่ให้แบะให้งัวเขาเพราะว่า ถ้ามันมากัดเครื่องปลูกแหละ ตายเหยาะลงดูได้เครื่องปลูกนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปากงัวปากแบะเพิ่น กินแนวห่อนแนวกินกระดูกกินหยัง
ปีลงมาลงปีตา
อะหยัง อะหยังเข้าตา ฮะ
ไปไทยนี่แล้วได้
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ก็รีวิวรอบๆให้เบิ่งเนาะ อันเก่าอันเดิมนี่แหละพี่น้องเพราะว่าก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เรากำลังสิ อ้อมตะนางแล้วก็เตรียมขุดหลุม พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นใบไม้ค่ะพี่น้องที่เก็บมามื้อนะ อันนี้ก็จะเป็นกาบกล้วยสิไว้ผสมกับใบไม้แล้วก็ขี้งัวอะไรพี่น้องพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดอ่า อิหยังเกาะเราว่าบ่เป็นค่ะ ดิน ให้มันเน่าอะนะพี่น้องเพราะว่าเราปนกันกับขี้งัวกับ ใบไม้แล้วก็รดน้ำมันก็สิเป็นดินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็เอามาไว้ให้งัวเถิกเพิ่น บรรยากาศลมวีวีพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็แตกสวดๆอยู่ ยังบ่ได้เข้าห้องเลยมันยังเช้าอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> หน้าบ้านก็สิมีพี่น้องหน้าเถียงนามีต้นมะขามต้นบักยม ต้นบักม่วง ต้นนาวนาก็เหลือตั้งแต่กระดูกพี่น้องเอ้ย อ้าวมานำเมียเลย มานำกันเหียงน่ะ เคยละ มีแต่ขี้ฝุ่นต้นมะม่วงก็ได้ เถียงนายังมาหาละว่าพี่น้องเอ้ย ปลูกซะก่อนปลูกไปปลูกไปเรื่อยๆ ถ้ามันเขียวเฮารีวิวมันก็สิงามกว่านี้ได้พี่น้องกันถ้าปลูกเครื่องพังเครื่องปลูกเนาะ อันนี้มันยัง อ่า กระแดกกระแดงอยู่พี่น้องเอ้ย กระแดงแหงงอ ยังบ่เขียวตาปานใด โอ้ ไก่เขี่ยไปเลยเฮ้ย ต้นม่วงนี่นะ นักเรียนน้องกฐินน่ะย่างมาพี่น้อง ลัดทงหน้ามา เคยหลามาเอาเสาหลาเสาหลามาส่งน้องมินนี่ อันนี้คือต้นยมพี่น้องได้สองต้นแล้วด้านหน้าด้านทางนั้นก็ต้นหนึ่ง นี่จะเอาตะหน่างมาอ้อมนี่แหละพี่น้อง ต้นหมากม่วง ได้หลายต้นได้พี่น้องแตกยอดน้อยๆนี่ต้นนี้แห่งแตกหลาย ใบอ่อนมัน จ้าเอ <coughs> เอ้า ยังมาจ้องกินนี่นะเฮ้ย บ่ งัวบ่กัดยอดมันนี่นะ มันคือกัดได้วะ คือว่าอยู่เลิกๆโอ้สงสัยแบะแน่ๆเลยมากัด มันคือต้นพร้าว ที่อยู่ในแจงามๆนะพี่น้องเขาเจ้าคือออก พอดีแท็กแล้วมาพังในนี้ ตัวนี้งามแล้วตัวนี้ ต้นน่ะต้นต้นม่วงพี่น้อง ได้หลายต้นแล้วนะพี่น้องเอ้ยต้นไม้นะ บ้านนี้ก็สิเป็นต้นไม้แปลกๆเนาะพี่น้อง ถ้าซ่อมมึงเราลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อ มีต้นอะไรบ้าง จากมือได้เลยพี่น้อง สิฮอดเนาะ ได้จังหวะกันอีกที่พี่น้อง อันนี้คือต้นแปงนัวพี่น้องยอดมันนะ เก็บไปลวกกินหรือว่าปล่อยปลาเฮาก็เด็ดถิ่มให้ปลาก็ได้บอกพี่น้องหรือว่าในใด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดต้น <coughs> โอ้ยมีแต่หึมพี่น้องขออภัยหลายๆ พี่น้องบอกว่า ไม่น่าดูเลย เที่ยวแต่หึมหึม ต้นหัวสิงไข่กะลูกชายมาหดยามแลงกูมือพี่น้อง กะตัวตายตัวติด ข้างล่างนะพี่น้องหัวสิงไข่ ตะไคร้ ยามแล้งก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องปลูกหยังกะ ถ้าบ่ใส่ใจบ่เพียรมันก็สิตายคือว่าหั่นแหละ นี่อันนี้จะเป็นหัวข่า ปลูกอ้อมน้องเลยพี่น้องเอ้ย ยังกระแดดกระแดงอยู่เนาะเพราะว่า ขาดน้ำ อุ้ยแตกยอดขึ้นมาเลยพี่น้อง ต้นกล้วยเพิ่นปลูกกันเจือน <laughs> เฮาบ่อยู่พี่น้องเพิ่นปลูกต้นกล้วยปลูกไก่กันโพดเพิ่นสิให้มันเป็นชุมนะ ให้มันกันเจือนเพิ่นว่า เฮาน่ะว่าอยากปลูกอ่ะซี่ห่างๆ ปลูกต้นกล้วยห่างๆแล้วต้นพร้าวแล้วก็ต้นกล้วยไปหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเบี้ยต้นพร้าวเฮาก็มีแล้วเนาะพี่น้องสิบเบี้ยซื้อไว้ สิบเบี้ยก็พันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย เบี้ยละร้อยกว่าบาท นี่ก็พาชมบรรยากาศรอบๆน้องรอบๆหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้พอได้แท็กตีใหม่ใส่ทั้งเทิงทั้งเทิงแล้วก็ทั้งล่าง แล้วก็สิเอาตะนางตะข่ายให้แหละพี่น้องตะข่ายเหล็ก มาแปะใส่ แปะใส่ อ่าแพงพี่น้องเอ้ยก่อหนึ่งหกร้อยห้าสิบพู้นน่ะ จักสิจักเกาะจั่งสิพอข้างล่างเนี่ยแต่ทางนั้นยังว่ามีน้ำมักจับแล้วเราก็ซื้อตะข่ายยาง แบบของบ่าวบอยเนี่ยพี่น้องเนี่ยแคมๆเฮือนเพิ่นน่ะ ทางหนทางนะคะจะมาแปะใส่แถวนั้นแหละ ตะข่ายยางบ่แพงพี่น้องก่อหนึ่งสามสี่ร้อยแต่ว่ามัน มันได้หลายเมตร ตะข่ายเหล็กนี่ติ สิบเมตรหกร้อยห้าสิบ ทั้งสูงเนาะเมตรซาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยหิวข้าวแล้วได้นี่ หิวข้าวแล้ว แล้วจังอ่า ตีไม้เสร็จแล้วอ้อมตะข่ายแล้วจัง วางแผนกันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะขุดหลุมบาดนี้ ขุดหลุมเราก็ต้องใส่ฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขุดไว้แล้วก็เอาฝุ่นลงไปหลุมไว้พี่น้องเอ้ย ก่อนสิปลูกสิพังหยังก็บ่มีฝุ่นบ่มีน้ำมันก็บ่งามปลูกหยังก็เนาะพี่น้อง ต้องรดน้ำพรวนดิน เหมือนกับคนเราต้องใส่ใจซึ่งกันและกัน ถึงจะมีความสุข
มีจักลำเลย
ฮอดสิบปลายแล้ว
ตอนนี้แต่เช้า
ตีด้านบนด้านล่างเนาะ
ตอนนี้แต่เช้าเลย
ใช่
จะเอาตัวพุ่นไป
จะเอากอเดียวบ่เนี่ยเศร้าล่ำเลย ปาทิ้ง
ตอนหลังก็มันลำน้อย
เก็บไปจูดมันแล้วก็เอาฝุ่นมันไปใส่ต้นไม้
ลำไม้ของกระปุก
ไม้สังไพ่ได้สามกอพี่น้องเอ้ย
เพาะเองเลยนะ ใช่
อันนี้คือไม้เลี้ยงน้องพี่น้องได้กอเดียว
เลี้ยงน้องก็เพาะเอง
เอาปลูกนะกอสองกอบ่ได้หักมันตายพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่กอหน่อไม้ไหลหนึ่งสองยังสองหน่อไม้ไหลเบิดสองกอบ่เฮ้ย ฮะ
เออก่อนนึงก่อน
หน่อไม้บ้านข่อยก็ตายบ่
ทำไมหวาน
โอ้
ทำไมไล่เขากระจกผิดมันด้วย
หน่อไม้ไหลเขาจกถิ่มอยู่ในสาย
อยู่
อ้าวข่อยคือบ่เอา
จุก
อืมพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องก็สิมา รีวิวเว้า จ้าเล็กหน่อยนะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศยามเช้าๆ เตรียมสิ ลงมือ ทำ ทำเกษตรกรน้อยๆพี่น้องซ้ำเกษตรอิหยัง ผสมผสานเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องถ้าสิเฮ็ดใหญ่ก็ คือว่าหั้นแหละต้องหลายปีต่อไปเนาะพี่น้องเราเบิ่งเราชมติดตามเป็นกำลังใจให้กัน
นั่นน่ะ ปูทางให้ลูกเนาะ
<coughs> ให้ซุมเฮานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทักมาบอกเม่นมาบอกในแนวใดสิดีกับอ่า พืชผักนี่นะเฮ็ดอันพืชผักต้นไม้ ผสมผสาน ก็คอยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องถ้าเฮาสิเฮ็ด วืบโลดให้มันมีเบิดทุกอย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดไป เมื่อยแล้วก็เซา คือแบบว่าตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองหั้นแหละพี่น้อง เมื่อยแล้วก็เซามีแรงแล้วก็สู้ต่อ เพราะว่า ทั้งฝั่งลาวเฮาทั้งบ้านนอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันได้เฮ็ดแต่นา อ่ายามแล้งมากะเฮ็ดกอกๆแกกๆไปมีงานทำรับจ้างไป วันๆก็สิค่าแรงก็สิบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ไร่อยู่นาต่อไปก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูก
เจ้าว่าค่าแรงข่อยบ่หลายบ่ สองหมื่นผู้อะไรห้าหมื่นผู้
หาเงินกีบ
เออ
อืม เจ้าได้ไผจ่ายให้เจ้านะ ฮะ อืม อ่ะพอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชม คำบอกสอนพี่น้องจ้า ถ่ายไปเนาะพี่น้องเนาะอยากเข้าอยากเห็นเขียวๆงามๆไวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ คือสิงามไหม